ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาบุกสวนส้มโอเมื่อกี้ไปสวน ไผ่ตรงมา สวนติดกันอีก สวนหนึ่งก็คือสวน พี่น้องกันนะมีทั้งหมด3คนที่จะขายคนละ4ไร่นะฮะอันนี้เป็นสวนส้มโอเลย นะ สวนส้มโอนี่นะฮะ พร้อมเก็บผลประโยชน์เลยเต็มเลยลูกเต็มเลยฮะนะมีทั้งส้มโอมีทั้งทุเรียน ลองกองนะฮะ ใหญ่พร้อมนะสวนนี้เป็นบอกตรงสวนนี้ผมตั้งที่ผมถ่ายมาเนี่ยมีสวนเนี่ยที่มีของครบแล้วนะฮะ พร้อมเก็บผลประโยชน์ได้เลย ส้มโอเนี่ยผมว่าถ้าเก็บนี่ คงได้หลายรถปิกอัพเลยนะฮะ พร้อม นะ วิวก็ดีนะเมื่อกี้นี่สวนป่าไผ่อยู่ข้างๆนะสวนข้างๆนั้นแต่นี่สวนส้มโอมองเห็นวิว ทิวทัศน์ได้เลยอันนี้เป็นมุม ของเขื่อนขุนด่านนะฮะโดยที่มีเพื่อนบ้านอยู่หนึ่งหลังนะก็คือบ้าน ที่เป็นพ่อเขาอยู่นี่นะฮะ อันนี้ส่วนของที่เป็นลูกชาย สวนนี้จะ4ไร่แต่มันจะออกแนวยาวนะฮะก็คือจากรั้วนั้น แล้วก็ มาด้านนี้นะฮะก็มีรั้วลวดหนาม ราคาที่ทาง ป้าเขาตั้งเอาไว้เนี่ยคือไร่ละ2 ล้านเหมือนกัน คุณจะเลือกเอาทั้ง สวนส้มโอ หรือป่าไผ่ก็เลือกเอานะอันนั้นก็ของพี่ชายอันนี้ของพี่สาวนะ ดูแล้ว คุ้มนะฮะอันนี้ก็คือที่ผมดูเนี่ย เมนก็คือส้มโอ ทุเรียนมีบ้างนะ อ๋อ ที่เยอะเยอะเป็นรองก็คือกระท้อน นี่ส้มโอนะ ลูกใหญ่มาก โอ้ พันธุ์อะไรไม่รู้นะฮะ มีทุเรียนนะต้นทุเรียน มีทุเรียนอยู่หนึ่งหลายต้นเหมือนกันทุเรียนใหญ่นะ สวนนี้ก็ด้านหน้าก็ติดถนนใหญ่เหมือนกันนะติดถนนใหญ่ โอ้ทุเรียนต้นนี้ต้นใหญ่มากนะฮะ ตัวต้นทุเรียนนะอยากให้ดูต้นเนี้ย โอ้ใหญ่ใหญ่นะฮะ นี่กระท้อนว่าใหญ่แล้ว กระท้อนว่าใหญ่แล้ว ใหญ่พอๆกันเลย นู่น ถ้าเรามองจากที่นะฮะคุณจะเห็นด้านหน้าอันนี้แถบด้านหน้าก็จะเป็นเขาหุบเมยเหมือนกัน นะฮะ เป็นด้านหน้าโซนแถบเนี่ยเขาจะปลูก กระท้อนกับทุเรียนนะ ด้านในก็จะ ปลูกส้มโอเขาจะแบ่งโซนไปแล้วอันนี้มะยงชิดด้านหน้าแถบนี้จะเป็นมะยงชิดนะ แถบด้านนี้ก็จะคือเขาปลูกสวนผสมนะฮะ ไร่นาสมเป็นสวนผสม อันนี้ผมดูก่อนว่าเป็นอะไรมะกรูดหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เป็นมะกรูดนะใบมะกรูด พร้อมมากสวนนี้นะฮะ กับวิวสวยๆนะฮะไม่ไกลเลย จากนี่นะฮะ เขตนี้ ไปเขื่อนนี่แค่ ผมตีไปเลยไม่เกิน4 โลถึงเขื่อนเลยนะจากนี้ ดู ส้มโอแต่ละลูกเนี่ยดกเต็มเลยนะ คุณเอารถปิกอัพมาขนได้เลยหลายรถ ได้หลายรถเลยนะอันนี้คือถ้าคุณซื้อปุ๊บผมก็เก็บไป ขายนะแต่สำหรับคนที่ ลงทุนซื้อที่ดินนะ ซื้อแล้วก็เอาไปแจกเพื่อนๆนะ ได้อยู่สัก 2-3 คันรถปิกอัพถ้าผมดูด้วยประเมินด้วยสายตานะ เยอะมาก เจ้าของเขาก็บอกโอ๊ยหนูป้าไม่มีเวลาดูแล้ว เนื่องจากอายุเยอะแล้วเขาบอกอย่างนี้ เนี่ยเขตแนว ไปแถบนู้น ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวผมจะลองนับดูนะ แถวหนึ่งเขาปลูกไว้เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 7 แถวนะ เขาปลูกต้นไม้คือแนวกว้างเนี่ย7 แถว ส่วนแนวตามยาวนี้ เขาปลูกไว้กี่แถวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ อันนี้เป็นถนนที่ป้าเขาทำไว้นู่น ถนนอันนี้คือถนนลาดยางนะถนนดำเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน นี่ของเขามีทางรถไว้เขาทำไว้เรียบร้อยแล้วนี่ สวนเราก็จะเขตอยู่เขตนู้นนะสุดอยู่ที่เขตนั้น อันนี้ต้นกระท้อน ตรงเนี้ยมีทั้งหมด3 แปลง ก็คือไม่ใช่ว่าอันนี้คือเฉพาะเจ้านี้ก็คือแปลงหนึ่งนะสวนไผ่อีกแปลงหนึ่งแล้วก็มีของ น้องสาวป้า อย่างละไร่2 ไร่มีอีกนะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาเดี๋ยวจะพาเที่ยวชม ส่วนเนี้ย บอกได้เลยพร้อม มะยงชิด ส้มโอ ทุเรียนมีครบแล้ว มะกรูด มีครบแล้ว นี่อันนี้ทุเรียนปลูกไว้ริมรั้วโอ้ใหญ่ใหญ่โต ไม่ต้องห่วงว่าคุณมองไม่เห็นวิวเขานะ นี่กระท้อนเป็นกระท้อนไส้ยักษ์เลย ต้นใหญ่มาก
ตรงรั้วใกล้ๆนะตรงรั้ว
ใช่ใช่อันนี้รั้วจะยาวมานี่ใช่ไหมฮะ ใช่ อันนี้คือแนวรั้วนะฮะ ที่ขาดมีอยู่อย่างเดียวคือ มาตัดหญ้าฮะ ส่วนนี้ ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงมั่งนะสำหรับผม ข้อดีคือผลไม้พร้อมเก็บ ข้อเสียเหรอสำหรับส่วนนี้ รกไปหน่อยนะที่ผมว่าเนี่ยคือรกไปหน่อย แต่คุณบอกว่าเอ้ยมันเปลี่ยวหรือเปล่าคุณกรเปลี่ยวหรือเปล่าเมื่อกี้เรามีบ้านพ่อเขาอยู่ด้านใน บ้านน้องที่อยู่ตรงข้าง ที่เขาทำเข่งปลาทูหนึ่งหลัง แล้วก็บ้านนี้ เนี่ยตรงนี้ แล้วข้างๆติดกันเนี่ย เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านติดกันเลยสวนติดกันเนี่ย เขาทำ รับจ้าง ผู้รับเหมานะเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย คุณดูไอ้ต้น กระท้อนเนี่ยต้นไทรยักษ์เลยนะฮะ ก็จะเดินเข้าไปดูแต่รกเหลือเกินนะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะคุณติดต่อผมมาได้เลยนะฮะคุณกร 0866628900 เดี๋ยวผมจะเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะฮะไปอีกเบอร์หนึ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะฮะคุณจะได้รับทราบ คลิปใหม่ๆที่ผมลงนะฮะ ไม่งั้นคุณจะพลาดที่แปลงสวยๆสำหรับของเขตนครนายก นี่โอเคเลยนะฮะ แถบ มะยงชิด ส้มโอ ฮะ ระบบการจัดการมีเรียบร้อย ที่แปลงนี้ถ้าคุณสร้างบ้านลึกแดบด้านในนะคุณก็จะมองเห็นภูเขาด้านนี้ถ้าคุณสร้างใส่ด้านหน้าคุณก็จะมองเห็นภูเขาอีกลูกหนึ่งอยู่ด้านหน้านะฮะมันเป็นภูเขาทิว เขาใหญ่มันยาวไงเส้นหุบเมยเนี่ยเส้นนี้ผมปั่นจักรยานเป็นประจำนะฮะ พร้อมเลยนะฮะทุเรียนนี้ ผมว่าได้ออกลูก น่าจะออกลูกไปแล้วนะฮะเพราะต้นมันใหญ่มากเลยทุเรียน ใหญ่ ใหญ่มากต้นกระท้อนก็ไม่ใช่เล็กๆเลยนะฮะ แถบนู้น พร้อมนะฮะพร้อม สำหรับราคาที่ดินที่ทางเจ้าของเขาเสนอผมมาเนี่ยก็คือไร่ละ2 ล้าน ค่าโอนออกกันคนละครึ่งนะฮะ ค่าโอนคนละครึ่ง ค่าโอนผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะแต่นี่เป็นที่มรดก โดยรวมเนี่ยเขาแสดงว่าเขาจัดระบบมีระบบการจัดการไว้หมดแล้วนะฮะไม่ต้องกลัว มีการเดินท่อน้ำมีการทำ อะไรไว้หมดแล้วนะฮะ น่าอยู่นะฮะน่าอยู่ ซื้อไว้ขายนี่ก็คุ้ม เพราะว่าไง อย่างที่หลายๆคลิปที่ผมพูดไปนะฮะ คุณมีเงินอย่างที่แปลงเนี้ยไร่ละ2 ล้าน4 ไร่ก็8 ล้าน4 ไร่8 ล้าน คุณเอาเงินฝากแบงค์ คุณจะได้สักกี่บาท8 ล้าน10 ล้าน แต่ถ้าคุณเอาเงิน มาซื้อที่แปลงนี้ เช้ามาคุณเดิน เก็บผลไม้กินได้เลยไม่ต้องรอแล้วส้มโอเลยเต็มเลยนะ มันคุ้มนะ กับการลงทุนไม่ต้อง ปลูกรอ 4-5 ปีถึงจะมีลูกแต่อันนี้มันมีเรียบร้อยแล้วนะ สำคัญเลยนะคุณวางแผนไว้เกษียณนะ ไว้ แบบไหนทุกคนวางแผนไว้เกษียณอยากจะมีความสุขอยู่กับ สวนตัวเองอยากจะมีความสุขบ้านในบ้านปลายชีวิตนะฮะความรวย คุณต้องรวยทั้งเงิน คุณต้องรวยทั้งเวลานะ คนรวยจริงๆเนี่ยเขาต้องมีเวลา นะ แต่ถ้าคุณรวยแล้วแบบไม่มีเวลาแสดงว่าคุณไม่ประสบผลสำเร็จ คุณต้องรวยทั้งเงินทั้งเวลา นะฮะในการใช้ชีวิตในบั้นปลายครับสำหรับ แถบด้านหน้านะที่ผมขึ้นมายืนบนถนนด้านหน้านี่แหละนะฮะคุณจะเห็นเลยถนนด้านหน้าผมเนี่ยนะ คือที่มันเป็นสองแปลง แปลงนี้ก็คือสวนผลไม้ นะ แปลงนู้นก็คือป่าไผ่ อันนี้ของพี่อันนั้นของน้องนะ ขายกันยกแปลงเลย ถ้าท่านสนใจยังไงนะก็ติดต่อมาได้เลยนะ แถบด้านหน้าเนี่ยผมจะพาเดินดูหน่อย นี่ถนนด้านหน้านะฮะ คุณบอกโอ้เปลี่ยวไม่ใช่นะฮะไม่ได้เปลี่ยวเลยนะ เพราะว่าไงบ้านแต่ละหลังเนี่ยอันนี้ก็เป็น บ้านหลังใหญ่อยู่ นะ คือที่เขาแต่ละหลังเขาผมถึงบอกว่าที่เขาเยอะนะเนี่ยภูเขาอยู่ด้านหลังเนี่ย ความที่เขาปลูกต้นไผ่มันก็เลยบังวิวนะนี่ถนน ด้านหน้าก็จะมีคลองส่งน้ำคลองส่งน้ำเส้นเนี้ย ไปถึงหินตั้งผมเลยนะมันจะไหลผ่านเนี่ยไปถึงอบต.หลังอบต.หินตั้งที่ผมไปถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งไว้แล้วนะ ถนนที่มันอยู่ตรงโค้งพอดี นะ แนวเขตก็จะเริ่มจากนี่แหละ ที่เราเนี่ยเขาปักรั้วมาเนี่ยแนวเขตที่มันจะยาว ส่วนที่ป่าไผ่จะอ้วน ที่จะอ้วน อ๋อเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงด้านข้างนะฮะ อันนี้คือด้านหน้าเขาปลูกไอ้กระท้อน เมื่อตอนกระท้อนออกลูกผมยังผมปั่นจักรยานผ่านผมบอกไอ้สวนนี้กระท้อนดกจริงเลยนะ มันจะมีคลิปที่ผมเคยปั่นจักรยานลงใน YouTube อยู่ ผมเห็นแล้วโอ้โหลูกเต็มเลย เนี่ยมันจะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือป่าไผ่ สวนป่าไผ่ที่ ของน้องนะอันนี้ของพี่นี่ อันนี้เขาปลูกต้นกฤษณานะฮะอันนี้เป็นลงกองนะ ลงกองต้องมาบูรณะหน่อยนึงเพราะว่าเขาเพิ่งปลูกไป อันนี้นะฮะอันนี้คือถนนเนี่ยที่ผมว่านะ ถนนอันนี้เป็นของพ่อเขาอยู่ด้านไหน ก็ต้องปักเสามานี่ยาวมานี่อันนี้เขาของพี่อันนี้ของน้อง แล้วแต่คุณนั่นภูเขาที่ผมเห็นนะ นั่นคือภูเขานะฮะถ้าคุณตัดป่าคุณเห็นภูเขาเลยนะ แม้แต่รถเคอรี่ยังมาส่งของได้นะไม่ต้องกลัวตกยุคนะฮะแบบนี้ เจริญฮะเจริญท่านใดสนใจนะฮะผมที่สองแปลงเนี่ยที่มันติดกันเนี่ยนะฮะ แปลงผลไม้กับแปลงป่าไผ่เนี่ย แล้วก็มีแปลงทุเรียนที่อยู่ด้านหลังที่ผมไปถ่ายเมื่อกี้เนี่ย นะทั้งหมดมีทั้งหมด11ไร่ เหมายกแปลงเลยก็ได้เพราะเขาเป็นพี่น้องกันนะ ตกไร่ละ2 ล้านบาทนะฮะค่าโอนคนละครึ่ง เช้ามาคุณไปขุดหน่อไผ่ บ่ายมาคุณมาเก็บกระท้อน นะเก็บทุเรียนกินนะเก็บส้มโอกิน คุณไม่ต้องไปไหนแล้ว การใช้ชีวิตวัยเกษียณของคุณคุณจะอยู่ในป่านะฮะ ไม่ต้องมานั่งปลูกให้เสียเวลาลงทุน สมมติว่าที่2แปลงเนี่ยตก22ล้านไร่ละมันทั้งหมด11ไร่นะ คุณเอาเงิน22ล้านฝากธนาคารผมให้เลย ด้วยอัตราเงินเฟ้อ 3% นะอัตราเงินเฟ้อ 3% 10 ล้าน3แสน20 ล้าน6แสน คุณมีเงิน20ล้านเงินคุณจะหายไปปีละ6แสนนะด้วยด้อยค่าคุณฝากแบงก์ คุณได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ 0.25 ปีหนึ่ง 2,500 บาท นะล้านหนึ่งนะ 2,500 บาท คุณมี10ล้านคุณได้ 25,000 คุณมี20ล้านฝากแบงก์คุณได้ 50,000 20 ล้านฝากแบงก์ได้ 50,000 ถ้าเทียบอัตราเงินเฟ้อ คุณขาดทุนไปแล้ว นะฮะ อัตราเงินเฟ้อ 3% นะฮะคุณขาดทุนไปแล้ว 250,000 ต่อปีแต่ถ้าคุณลงทุนซื้อที่ดินแปลง2แปลงเนี่ยนะฮะ เขตนี้ผมอาจจะดูราคาแผ่วหน่อยผมให้ 30% ผลตอบแทนนะฮะ 30% คุณจะมีกำไร ปีนึงประมาณ600,000เอาง่ายๆคุณไม่ต้องคิดอะไรมากคุณขายหน่อไม้ กับขายส้มโอขายอยู่ในสวนเนี่ยผมให้เลยนะฮะ ปีหนึ่งปีละล้านถ้าไม่ได้เนี่ย ไม่รู้จะว่ายังไงนะเพราะที่ทั้งหมด10 ไร่เนี่ย ปีละล้าน คุณทำ ผลตอบแทนคุ้มกว่าเอาเงินไปฝากแบงก์อีกนะฮะ ผลตอบแทนถ้าคุณจะได้จากสวนเนี่ยนะฮะ ปีละ1 ล้านบาทสำหรับที่แปลงนี้นะ มีทั้งส้มโอมีทั้ง ลองกองทุเรียน กระท้อนนะกระท้อนนี่ไซส์ใหญ่แล้ว ต้นหนึ่งผมว่าอย่างน้อยต้องมี 300-400 กิโลแล้วเก็บได้นะเพราะกระท้อนที่นี่ลูกใหญ่ ดินเขาดี คุณซื้อ10 ล้านคุณซื้อ22 ล้านนะฮะ ถ้าเทียบ เงินเฟ้อเทียบทุกอย่างแล้ว กับผลประโยชน์ที่ได้ปีละล้านเนี่ย มันน่าลงทุนอันไหนมันน่าลงทุนมากกว่ากัน แต่ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยฉันเอาเงินฝากแบงก์ เกิดแบงก์เจ๊งขึ้นมาทำไงฮะแบงก์เขาบอกว่า คุณมีเงินฝากแบงก์20 ล้านแบงก์เกิดเจ๊งขึ้นไปนะเขารับประกันเงินฝากคุณแค่1 ล้านบาทเงินคุณ20 ล้านนะเขารับประกันเงินฝากคุณแค่1 ล้าน สำหรับผมในมุมมองผมแล้วการลงทุนเกี่ยวกับ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์เป็นผลตอบแทนที่ ไม่มีความเสี่ยงสำหรับชั่วโมงนี้ยุคโควิดนะฮะ ไอ้โควิดเนี่ยไม่รู้จะอยู่กับเราอีกนานหรือเปล่า แต่สำหรับ แต่ละคนแต่ละท่านแล้วนะฮะ บอกว่าเก็บเงินไว้ดีที่สุด คุณคิดจะซื้อที่22 ล้านแสดงว่าคุณมีเป็น100 ล้านแล้ว สำคัญ คุณ มีแล้วคุณต้องมีเวลา นะเอาเงินให้มันทำงานไม่ใช่ว่า เราต้องมานั่งทำงานงกงกนะฮะให้เงินมันทำงานให้เราหมายความว่าไงเรามาซื้อที่แปลงนี้นะฮะ11 ไร่เนี่ยให้เงินมันทำงานก็คือให้ดอกให้ผล สำหรับเราเช้ามานั่งจิบกาแฟ เดินเที่ยวสวนนะฮะ เดินไปเอาหน่อไม้มาแกง ผมอยากให้คุณดูว่าทำไมผมชอบนครนายกนะคุณดูในน้ำสิ เนี่ย ไหลมาจาก ภูเขาลูกนู้นนะฮะ แต่ก่อนที่แปลงเนี่ยเขาก็ประกาศขายอยู่นะ ตอนนี้มีนายทุนมาซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะ นี่วิวค่อนข้างสวย เป็นภูเขา ส่วนใหญ่ข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีคนมาเล่นน้ำกันนะน้ำมันจะสีอย่างนี้เลยนะช่วงหน้าฝน ไม่ไกลจากที่นะที่ดินที่ผม ไปถ่ายมานะ เช้าๆเนี่ย คุณเดินมาได้เลยไม่ไกลฮะ อันนี้ก็คือที่ <coughs> น้ำเป็นลำธารที่ไหลมาจากทาง ภูเขาลูกนั้นทางนี้เป็นทางตันนะ จากนี้เข้าไปเนี่ยประมาณสัก500 เมตรก็จะตันละ มีหมู่บ้านอยู่ข้างในนะ อยากให้ดู ว่ามันสวยขนาดไหนนะอันนี้คือเขาใหญ่นะ ไม่ได้เขา คือนครนายกเนี่ยเขาเรียกเขาใหญ่หมดนะฮะ ฟินมากนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าหุบเมยนะฮะ นี่จะพา <coughs> วิ่งเส้นด้านหลังฮะ ทำไมผมถึงชอบเส้น คลองเสือโตนกับเส้นหุบเมยนะเป็นพิเศษเพราะว่าไง นี่ระบบคลองชลประทาน อันนี้เลี้ยวซ้ายก็จะกลับบ้านผมนะไม่ไกลจากนี่ไปประมาณสัก1 กิโลก็ถึงบ้านผมละ อันนี้มีคลองส่งน้ำเมื่อวานผมก็ถ่ายไปนะ ที่ดินที่คลองเสือโตนเพราะว่ามันเชื่อมกันถนนมันเยอะมากเส้นเนี่ยมันจะห่างกัน ประมาณ 500-600 เมตรบางมันจะเป็นถนนตีคู่นะ ถนนเส้นเนี่ย ที่นักปั่นจักรยานเขาปั่นนะสำหรับคนเก่านะคนเก่าที่นครนายก เขาก็จะปั่นเส้นนี้เป็นประจำเพราะว่ามันล่ม ขนาดตอนนี้ผมถ่ายตอนบ่าย 2:43 น.นะ 2:43 น.นะ ยังร่มรื่นเลยเพราะว่ามันเป็นป่า แวดล้อมไปด้วย ภูเขานะโอ้ย น่ากลัวตายคุณไม่ต้องกลัวแล้ว นะข้างในจะมีบ้านแต่ละหลังอยู่ฮะ ข้างในฝั่งนี้ขนาดอยู่ในป่าตอนแรกผมเข้าใจว่าไม่มีคนอยู่ยังมีคนอยู่เลยนะ นั่นอันนั้นหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ข้างหน้านะ มีบ้านอยู่เรียบร้อย ฝั่งนี้ก็เห็นไหม ก็จะอยู่กันริมน้ำอย่างเงี้ยเนี่ยบ้านนี้ก็อยู่ มีรถจอด สวยนะฮะท่านใดที่คิดวางแผน ไว้เกษียณไว้นะฮะคุณมาอยู่นครนายกเนี่ย จากกรุงเทพมาที่ บ้านผมมา100 โลจากกรุงเทพมาหุบเมยเนี่ยประมาณผมตีไปเลย103 กิโลคุณขับรถประมาณชั่วโมงครึ่งถึงแล้วนะ ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยผมกล้าพูดได้เลยว่า เมืองนครนายกเป็นเมืองที่มี ความปลอดภัยสูงสุดแล้วเท่าที่ผมสัมผัสได้เนี่ยไม่มีเลยลักเล็กขโมยน้อยเพราะว่าไง เศรษฐกิจเขาดีเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวนะฮะ ทุกคนลูกหลานเนี่ยเขามีสวนกันแค่เก็บผลไม้ปีหนึ่งก็ได้หลายตังค์แล้วนะฮะคุณมีที่ 4-5 ไร่ เขาทำผลประโยชน์เนี่ยแค่เก็บหน่อไม้บางคนก็ทำสวนหน่อไม้บางคนก็จะทำสวนส้มโอนะมะยงชิดเนี่ยปีนี้ได้หลายแสนแล้วนะก็ไม่เดือดร้อน สำคัญที่สุดคือ เราเวลาแก่ตัวมาเราก็ต้องมาใช้ชีวิตที่แบบสุขสบายนะไม่ใช่ว่ายังต้องทำงานนะ